พระคาถามหาจินดามนต์ มนต์โบราณเรียกเนื้อเรียกปลาเรียกเสน่หาเมตตานิยมคนรักใครค้าขายหงายมือก็ดีเป็นโชคลาภสักการะสารพัดที่จะใช้ มันภาวนาเจริญสติทุกวันดีนักแล
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สิทธิวิชา มหามันตังจินดามณีทิวากะรังภูมิยาโจระปาตัสมิงทิพจักขุงถาวะทิสเรจันทาเทวีอัสสมุขขีทุติยาปะทะลักขณามณีจินดาปัญจทานังยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะโอรสัง มณีจินดาสหัสสะโกติเทวานังมนุสสะเทวานังสมณีจิตตังปุริสจิตตังอาคัจฉาหิปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนา มหามณีจินดาเอหิพุทธังปิโยเทวะมนุสสานังมหามณีจินดาเอหิธัมมังปิโยพรหมานะมุตตโม มหามณีจินดาเอหิสังฆังปิโยนาคะสุปันนานังปินินทริยังนะมามิหัง พุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพรหมสเนหา อิทธิสเนหาราชาเทวีมณีรักขังจิตตังปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตังจินดามณีทิวากะรังภูมิยาโจระปาตัสมิงทิพจักขุงถาวะทิสเรจันทาเทวีอัสสมุขขีทุติยาปะทะลักขณามณีจินดาปัญจทานังยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะโอรสัง มณีจินดาสหัสสะโกติเทวานังมนุสสะเทวานังสมณีจิตตังปุริสจิตตังอาคัจฉาหิปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะมนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมานะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทะสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทะสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะมนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมานะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะมนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมานะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ สิทธิวิชา มหามันตัง จินดามณี ทิวากะรัง ภูมิยา โจระปาตัสมิง ทิพะจักขุง ถาวะทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขขี ทุติยาปะทะลักขณา มณีจินดา ปัญจทานัง ยะสังทาสิทาสัง มาตาปุตตังวะ โอรสัง มณีจินดา สหัสสะโกติ เทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณีจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิ ปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา มหามณีจินดา เอหิพุทธัง ปิโยเทวะ มนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมัง ปิโยพรหมา นะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง พุทโธโสภควา ธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทสเนหา พรหมสเนหา อิทธิสเนหา ราชาเทวี มณีรักขัง จิตตัง ปิยังมะมะ